สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาเจอกับออมกันอีกแล้ว สืบเนื่องมาจากการที่ออมได้ไปแข่งขันกับเครื่องสำอางของ Wet n Wild มา ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รางวัลกลับมานะคะ แต่ที่ออมได้กลับมาคือประสบการณ์ดีๆ เพื่อนใหม่ๆ และลิปสติกสีใหม่ทั้ง สิบสาม แท่งนี้นั่นเองก็อยู่ในกล่องแบบนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวออมก็จะมา swatch สีทั้ง สิบสาม แท่งเลย ให้เพื่อนๆดูกันบนปากของออมว่าแต่ละสีเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวออมจะให้เพื่อนๆดูสีก่อนนะคะ แล้วระหว่างนั้นเนี่ยออมก็จะอธิบายไปด้วยว่าออมคิดเกี่ยวกับแต่ละสียังไง แล้วเดี๋ยวตอนท้ายวิดีโอเนี่ยออมก็จะมาสรุปเกี่ยวกับคอลเลกชันใหม่ทั้ง สิบสาม สีนี้กันค่ะ สีแรกคือ เก้าเจ็ดหนึ่ง Peach Blossom เป็นสีนูดออกแนว peach ส้มๆนิดนึง ออมว่าก็ค่อนข้างอ่อนนะสำหรับ everyday look เอาไว้แต่งกับ smoky eye ที่จัดๆเนี้ยค่ะกำลังได้อยู่ สีที่สองคือ เก้าเจ็ดสอง Marigolds in the Morning ก็จะเป็นสีคล้ายๆกับ เก้าเจ็ดหนึ่ง เลยนะ แต่ว่า เก้าเจ็ดหนึ่ง เนี่ยจะมีความเป็นติ่งชมพูมากกว่า ส่วน เก้าเจ็ดสอง เนี่ยจะมีความติ่งส้มมากกว่าเท่านั้นเอง สีที่สาม เก้าเจ็ดสาม I'm Your Biggest Fan ก็จะเป็นสีนูดส้มออกน้ำตาล ถ้าเทียบกับ เก้าเจ็ดหนึ่ง และ เก้าเจ็ดสอง นะคะ เก้าเจ็ดสาม เนี่ยจะมีความอ่อนแล้วก็ความเป็นสีส้ม สีน้ำตาลมากที่สุด ส่วน เก้าเจ็ดสอง ก็จะอยู่กลางๆ แล้ว เก้าเจ็ดหนึ่ง ก็จะชมพูมากที่สุด สีถัดไป เก้าเจ็ดสี่ Call Me Big Papaya ก็เอาว่าสี เก้าเจ็ดสี่ กับ เก้าเจ็ดสอง นะ จะคล้ายกันมาก พอทากับปากเนี่ยก็แยกแทบไม่ออกหรอกว่าสีไหนเป็นสีไหนนะคะ สีถัดไป เก้าเจ็ดห้า Teasing Tiger Lily เป็นสีส้มแป๊ดๆเลยสำหรับคนที่ชอบสีแซ่บๆนะ นี่ก็น่าจะชอบน่าจะโดนใจกัน ถัดไป เก้าเจ็ดหก Tangering the Alarm จะคล้ายๆกับ เก้าเจ็ดห้า เลย แต่ว่า เก้าเจ็ดหก จะมีความเข้มกว่าเล็กน้อย สีถัดไปเป็นสีที่ออมชอบมากที่สุดในคอลเลกชันนี้เลยนะคะ เก้าเจ็ดเจ็ด Raving Red เป็นสีแดง ฉ่ำๆ ออกเข้มๆนิดนึง ออมว่าเหมาะสำหรับสาวเอเชียแบบเรานะ สีถัดไป เก้าเจ็ดแปด From My Head to My Toes ก็จะเป็นสีแดงเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่ได้ เข้ม จะไม่ได้ฉ่ำมากเท่ากับ เก้าเจ็ดเจ็ด นะ เก้าเจ็ดแปด จะออกแบบเป็นสีแดงที่ดูสดใสมากขึ้นมานิดนึง สีถัดไป เก้าเจ็ดเก้า Sugar How Do You Get So Fine สำหรับสีนี้ก็จะเป็นสีชมพูกลางๆ แต่ว่าจะออกไปทางโทนโทนเย็นนะคะ undertone ของสีเนี้ยจะเป็นสีฟ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทาลงมาเนี่ยก็จะดูค่อนข้างเด่นนะ ค่อนข้างชัด สีถัดไปจี๊ดจ๊าดมากเลย เก้าแปดศูนย์ Pampered in Pink สำหรับสีนี้ก็เป็นสีชมพูแบบชมพูชมพูจะออกเป็นแนว electric นิดนึง จะดูแบบว่าถ้าเกิดว่าเราทาสีเนี้ยเราออกไปเที่ยวตอนกลางคืนน่ะก็ยังเห็นเป็นสีชมพูอยู่ มันเหมือน <laughs> เป็นสีชมพูจี๊ดจ๊าดมากเลยนะสำหรับสี เก้าแปดศูนย์ เนี่ยก็จะออกไปทาง blue tone ออกไปทาง undertone สีฟ้ามากกว่า เก้าเจ็ดเก้า อีกนะคะ สีถัดไปก็จะกลับมาทางนูดแล้ว เก้าแปดหนึ่ง Scatter Rose Petals จะเป็นสีนูดชมพูอ่อนๆ เหมาะสำหรับการใช้แต่งกับ Smoky Eye ถัดไป เก้าแปดสอง Pastel Pink Princess สีนี้ออมก็ชอบเหมือนกันนะคะ จะเป็นสีชมพูพาสเทลเลย แต่สำหรับออมแล้วเนี่ย ถ้าทาสีนี้เดี่ยวๆ อาจจะดูลอย อาจจะดูโดดไปนิดนึง ถ้าออมผสมสีนี้กับสีชมพูอีกอันนึงเนี่ย ก็จะสวยกำลังดีเลยนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ย สีผิวขาวก็ออมนะ แล้วทาสีนี้เนี่ย ออมว่าสวยนะ มันเป็นสีชมพูพาสเทลที่น่ารักมากถัดไปสีสุดท้ายแล้ว เก้าแปดสาม Sea of Sand จะเป็นสีนูดที่อมส้ม อมน้ำตาลนะ ออมว่าเป็นสีนูดที่กำลังดีเลยสำหรับสีผิวออมนะคะ ถ้าทาปากสีเนี้ยคู่กับ Smoky Eye ออมว่ากำลังเหมาะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับลิปสติกทั้ง สิบสาม สีใหม่ของ Wet n Wild ก็อาจจะมีบางสีที่เพื่อนๆกำลังเล็งไว้นะ ถ้าชอบสีไหนเนี่ยก็ลองไปดูนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เขาอาจจะยังมีโปรโมชั่นอยู่แล้วแต่ละสี แต่ละแท่งเนี่ยไม่แพงเลยนะ ประมาณ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองสำหรับออมแล้วถ้าถามว่าชอบสีไหนมากที่สุดนะคะ ก็คงจะต้องเป็นสีที่ออมทาอยู่ตอนนี้ เก้าเจ็ดเจ็ด Raving Red เป็นสีสีแดงที่อ๋อออมเป็นคนชอบลิปสติกสีแดงมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นสีที่ match กับเสื้อสีของเสื้อพอดีนะคะ มันเป็น classic look ที่ยังไงก็ไม่ตายนะคะ สีแดงเนี่ย ทาได้ตั้งแต่แบบตอนนี้จนถึง ยี่สิบ ปีข้างหน้าก็ยังไม่เอาถ้าเพื่อนๆเคยได้ลองลิปสติกของ Wet n Wild มาแล้วเนี่ย ก็น่าจะรู้ว่า formula ของเขาเนี่ยดีนะ ก็จะเป็นลิปสติกเนื้อค่อนข้าง creamy สีชัดเจนมากนะ คือทาลงไปแค่ swatch แค่ครั้งเดียวเนี่ย ก็เห็นสีชัดแล้วนะคะ อย่างเช่นสีแดงเนี่ย พอออมทาลงไป เนี่ยค่ะ สีมันก็จะชัดมาก แล้วก็อาจจะเห็นร่องรอยของสีอื่นๆที่ออมได้ลอง swatch กับมือ แล้วพอเช็ดออกเนี่ยมันก็ยังมี stain หลงเหลืออยู่ ทำให้ติดค่อนข้างทนเลยนะ แล้วออมรู้สึกว่ามันดีสำหรับคนที่ผิวปากอาจจะค่อนข้างแห้ง อย่างออมเนี่ยเวลาทาลิปสติกของ Wet n Wild ไม่ได้รู้สึกทำให้ริมฝีปากเนี่ยแห้งเพิ่มมากขึ้น สำหรับ finish ของลิปสติก Wet n Wild นะ จะไม่ได้ matte หรือว่าจะไม่ได้ glossy ก็จะอยู่ตรงกลางนะ เนื้อเนื้อของลิปสติกเนี่ยจะไม่มี shimmer ไม่มี glitter ใดๆผสมอยู่เลยนะคะ สีก็คือสีแน่นๆไปเลย แต่เอาว่าลิปสติกของ Wet n Wild เนี่ยหลังจากลงแล้วนะ แล้วเราพอใจกับ pigment ที่เราได้ มันจะเปลี่ยนให้กลายเป็นลิปสติก matte เนี่ยง่ายมากเลยนะคะ ก็คือเอาทิชชู่มาเนี่ยแล้วก็เอาทิชชู่เนี่ยแตะลงบนริมฝีปากเล็กน้อย มันก็จะมีสีติดออกไปบ้างนะคะ แต่ว่ามันก็จะช่วยทำให้ลิปสติกของเราเนี่ยกลายเป็น matte lipstick ได้เลย ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ลุคลิปสติกที่ดู matte หรือว่าถ้าเกิดรู้สึกว่าเนี่ยยัง matte ไม่พอ เราก็เอาทิชชู่นี่แหละค่ะ เหมือนเดิม เอามาวางไว้บนปากแล้วก็เอาแป้งนะคะ เอามาตบๆผ่านทิชชู่เนี่ย มันก็จะดูดซับความวาวออกได้หมดเลย กลายเป็น matte finish ได้เหมือนกันสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ได้ซื้อลิปสติกสีใหม่ของ Wet n Wild มาแล้วนะ แล้วชอบสีไหนบ้าง รู้สึกคิดยังไงกับคอลเลคชันใหม่ของเขาก็อย่าลืมมาพูดคุยกันได้นะคะ ในทาง comment section ด้านล่าง เพื่อนๆคนอื่นรวมถึงออมก็จะได้รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยชอบสีไหนกันบ้างค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของออมแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบ swatch วิดีโอในวันนี้กัน แล้วเจอกับออมได้ใหม่ในช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ Instagram ค่ะ บ๊ายบาย